เออไหมเออไหมเออไหม
เออสองครับ
เออครับเออสองครับ
พวกมันเออปะ
พวกมัน
ไม่เกิดเรื่อยๆเลยเว้ย แม่งเกิดเรื่อยๆเลยเว้ย
เฮีย
เจ็ดเปล่า
เออเฮียมันเกิดเรื่อยๆเลยนะ
ใช่มันเกิดเรื่อยๆจริงเอาจริง
ไม่ผมไม่ไม่ไม่กูเห็นคนกูเห็นคนที่ทำให้เกิดอยู่
มึงว่ามาสิ
ใส่เสื้อสีขาวมีหมวกใส่หมวกแก๊ป
แล้วใครอีก
ใครวะ
ไม่รู้ผมเห็นไอ้ปั๊มอยู่ข้างๆเลยผมจะบูใส่แม่งแล้ว
ผมเห็น
ใช่ใช่ใช่
เฮียคือผมบัฟไม่รู้บัฟ
จะกูโดนยัดยาด้วยนะ
เกิดอ่ะ
กูตื่นมาพร้อมกระเป๋านักรบอ่ะ
สองสองเจ็ดหกพี่
พร้อมเป๋านักรบเหรอพี่
แล้วผมมีกัญชาผมถือกระเป๋าอ่ะผมโคตรงงอ่ะ
พร้อมเป๋านักรบไง
กระเป๋านักธุรกิจด้วย
เฮียมึงของจริงว่ามึงได้แล้วไอ้เฮียมีกำลังใจกันแล้วเนี่ย
แต่ตีไข่แตกครับลุงตีไข่แตกแล้ว
ต่อให้ไม่เอ๋อมีกำลังใจ
มีมีใครรู้จักคนที่อันนี้บ้างอ่ะที่ที่ที่ใส่ผ้าพันหัวสีขาวอ่ะ
เป็นไงเรามาสองคนไฟเปลี่ยนเลยไหมเราโหด
ไฟไข่ไฟทางเสาร์อาทิตย์นี่สัตว์เขาแพ้ไปตรงนานแล้วไอ้เหี้ย คนแม่งเยอะกว่าแล้วเยอะ เชี่ยหลบเสาดูดิแจ็คเคสเคโคตรเฟี้ยว โคตรมันเลยว่ะภูมิใจในตัวเองว่ะตอนนี้
ใช่ เราหยุดไปก่อนก็ได้เราจะชิว
อย่าตีกันเลยมันไม่ดีนะครับ อย่าตีกันมันไม่ดีเชื่อผมเถอะแต่คุกเข่าก็ดีนะคุกเข่าด้วย คุกเข่า
ดีครับ
คุกเข่าเดี๋ยวนี้ คุกเข่า คุกเข่า
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไปเยี่ยมดิ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ไอ้เหี้ยมันปล้นของกูรวยเลยสัตว์กูมีเหล็กสองร้อยกว่าอันน่ะไอ้เหี้ย เหี้ยมันปล้นกูรวยเลย ได้เดี๋ยวไอ้นครบูดไอ้สัตว์ ได้เดี๋ยว เหี้ยนครบูด เดี๋ยวเจอกันไอ้สัตว์ กูปล้นยับแน่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไปปล้นถึงหน้าบ้านอ่ะ มีน้ำแดงแล้วเป็นน้ำส้วมเป็นน้ำส้วมแล้วเป็นน้ำแดง แม่งผมไม่ได้กดไอ้นี่ฮะไม่ได้กด spacebar <coughs> ลืม ดูบลี่อยู่คิดว่าเฮียแจ็คไหว เดี๋ยวกูอุ้มแม่งด้วย
ครับโดนอะไรครับเนี่ยอย่าเพิ่งนะ โดนอะไรครับ
โดนรถชนครับ
โอเครถชนใช่ไหม
ครับ
รถชนแต่เป็นเปด้วยเนี่ย
พ่อจะไปโรงพยาบาลครับตอนแรก
โอเค
หมอกลับโรงพยาบาลครับหมอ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  cancel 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 หมอกลับโรงพยาบาลครับ
โอเค ไป ดีนะเขาเพิ่งมาบอกพอดี
จริงกำลังกดเลย
จริง
หมอมาชุบคนนี้ก่อนหมอหมอมีคนนึงหมอหมอมาชุบคนนี้ก่อน
คนนี้คืออะไรถ้าคนที่ตีด้วยไง
ครับหมอ
ถ้าถ้าคนที่ตีด้วยไงผมก็เอากลับนะ
ไม่ไม่คนนี้เขามาซื้อของผมจะโดนแทงอ่ะ
อ๋อเรียกเรียกฝากเอานี้หน่อย
ลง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  ลงลง ไปเลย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 ชุบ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 
ช่วยเลยช่วยเลย
ช่วยด้วย
ช่วยเลย
ช่วยด้วยดิลงไปดิ
ไปดิ
อย่าเรียกชื่อกูอย่าเรียกชื่อกูอย่าเรียกชื่อกู
รู้เหี้ยอะไรรู้เหี้ยอะไรรู้เหี้ยอะไร
ลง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 
อะไรมึงจะทำอะไร
ไปไปไปขึ้นฮอลเลย
ขึ้นมาผม
ช่วยช่วยช่วย
ช่วยกูด้วยเร็วมึงจะเรียกชื่อทำไม อย่าเรียกชื่อกูดิ
ปล่อยปล่อยปล่อยศพดิหมอ
ใจเย็นใจเย็น อันนี้คืออะไรเพื่อนใช่ไหม
เออ
ปล่อยเลย ระวังระวังระวัง
ช่วยกูด้วย
วางดิไอหมอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับมันหน่วงธรรมดา
ต้องไปครับเลยทั้งนั้นอ่ะ
งงอะไรวะหมอ
ไอ้เหี้ยมันไปแล้ว
กูโดนปล้นหมดตัวเลยไอ้เหี้ย สาดกูจะปล้นเขากูโดนปล้นแทน
ตาไปนอนหน่อยได้ไหม
เคยเคยมียาขายไอ้เซิร์ฟมียาไหม ยาเขียวด้วย
ยาเขียวมีแปดอัน
เฮ้ยใครมียาเขียวบ้างขอยาเขียวซื้อซื้อยาเขียวต่อหน่อยใครวะเนี่ยไอ้หมวก
ครับผมมาครับ
มียาเขียวปะ
นี่ครับ
ขอขอซื้อหน่อยมีเท่าไหร่มีกี่อัน
มีอยู่ห้าครับ
ซื้อหน่อยซื้อหน่อยเลขหนึ่งศูนย์สามเก้าเลขอะไร
ขอดูหน่อยได้ไหม
เลขอะไรเลขอะไร
กระเป๋าหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ
thank you ไปเอามาดิไอ้เหี้ยแจ็คไป
ใครทำลุงอ่ะใครทำลุงอ่ะอย่างเงี้ย อ้าว
รถเรามีรถเรามีเราไปเอาแม่งถึงบ้านเลยไป
ได้ได้ ไม่ลุงมันไม่ใช่แก๊งนั้นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยนครบาล
สามเดือนแล้วว่าลุง
เฮ้ยมียาขายปะมีใครมียาขายปะมีใครยาเขียวขายปะเอาไปก่อน
มีลุงจะเท่าไหร่อ่ะ
เอาเอ่อสิบสองอัน
ลุงไปไหนเนี่ย ลุง
ไปฆ่ามันดิเฮียมันปล้นกูไปหมดตัวเอ้ยเดี๋ยวถาม เฮ้ยใครรู้จักไอ้คนตะกี้นี้ปะไอ้ที่สู้กูอะ เอาไอ้
โอ้โหสองคนสู้เขาไม่ได้เหรอ
ไม่รู้จักครับแต่รู้ว่าแค่ใส่เสื้อสีเทา ขี่มอไซค์อ่ะ
แก๊งไหนอะแก๊งไหนอะ
เขามารับของเฉยๆป่ะครับลุง
ไม่รู้ครับ
เฉยๆมั้ง
ใช่ใช่เขามาขายของ
เฮ้ยมึงมีเบอร์นะมึงมีเบอร์นะ
ไม่มีครับไม่มีครับมันมันเลื่อนขึ้นไปแล้วอ่ะ
เซ็งว่ะเหี้ย
รู้ว่าแก๊งไหนวะว่านครบาลวะ
ลงไปกูลงไปไปในเมืองเลเบลในเมืองเราเราเราเริ่มโฟกัสมาแล้วไปเลเบลในเมืองเนี่ย
ปล้นกูไปตั้งสองร้อยได้เฮีย มึงเป็นเฮียอะไรตายอ่ะไอ้แจ๊คไอ้สัส
ผมโดนขี้หันหลังแล้วด้วย
เดี๋ยวกูเอาของในรถก่อนกินเนื้อก่อน เฮ้ยมึงมียาเยอะปะ
ยาอะไรครับ
ยากระเป๋าอะ
มีอยู่แค่ในตู้เอง มีแค่เกือบยี่สิบอัน
เราไปฆ่าคนแล้วก็เราไปฆ่าพวกขายยาแล้วก็ยัดยาไปด้วย
อ๋อ
เราไปฆ่าเราไปฆ่าพวกขายยาปะ
ได้นะได้นะลุงได้นะพกเยอะด้วยมันรู้ว่ามีเคสอุ้มมาพกเยอะด้วย
เอาไปไปดีกว่าไอ้เหี้ย มึงพูดนะให้มันคุกเข่าอ่ะ
ได้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันอีโบสวดไว้กันเป็นทุกคนเลย
อืมแม่มันโหดกันจังอะตอนเนี้ย
ไม่มันแทงมากูทีหนึ่งกูจะหลบมันแต่กูหลบไม่ทันเลย แต่พลาดเดี๋ยวนี้คิดขวาไว้ เสาร์ที่ช่วยไม่ทันเหรอวะ
ได้ไงได้ไงดีกว่า ได้ไง
กูก็ยังงงเหมือนกันว่าได้ไง
ดีครับ
เอาฮอตามหนึ่งลำแสดงว่าอุ้มมันอยู่ พวกขายยามันขายตรงไหนวะแจ็ค
อยู่แถวมันอยู่แถวในเมืองครับ
นี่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 
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยู่ซิกซิกเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นคนขับเข้าไปข้างในนี้
ไม่ลุงลุงบัสแล้วมันหน่วงเมื่อกี้ ไอ้ไอ้รถไอ้นี่ไงรถไอ้เพื่อนเพื่อนน้า นั่นอุ้มอยู่ข้างหลังนะ
ห้าเดือนแล้ว
นั่นนั่นนั่นข้างหน้าลุงข้างหน้าขายยาขายยาขายยานู่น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 
อ่ามีแน่นอนตัวตรง รถมันรวยอะรวย กูต้องบับแล้วแจ็ค
หนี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  โหรถไม่อยากแรงอ่ะ เร็วแล้วเร็วแล้ว ลงกระดาษลงกระดาษกระดาษกระดาษ
แล้ว เติมน้ำมันแป๊บนึงน้ำมันหมด
เดี๋ยวเอามาไปโรงพยาบาลหน่อย
อะไรนะ เท่าไหร่
โอ้ยไปก็ได้
ไม่
มาจะบอกจะไปโรงพยาบาล
ไอเจสไอเจส มันจำมึงไม่ได้แน่นอนไหมมึงไปข้าวแล้ว วิทยากาศ เอาเชี่ย มึงจะแทงทำไมล่ะซิกซิกไอสัตว์ ไอ้แจ้งมึงแทงมึงต้องพูดนะเว้ยไอ้สัตว์
เอาใช่เหรอ
เออมึงต้องไปคืนของมันเลยมึงลืมแล้วเหรอ มึงชุบเขาก็ได้เฮียมึงชุบเขาก็ได้มึงชุบเขาก็ได้
ให้ตังค์ไปแล้วสองพัน
ไอสัตว์มึงลืมแล้วเหรอว่าประเทศเราปล้นแล้วต้องพูด
โอ้ติดเกาะมาเมื่อวานผมไปเกาะมาไงแล้วมันไม่ต้องพูดอ่ะ
กูเห็นมึงวิ่งแทงนครนครบาลมึงก็ไม่พูดนะ ที่ได้ดู
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูงงว่ามึงมึงมึงจำไม่ได้หรอว่ามันพูดหรือไม่พูด
เมื่อวานผมไปเกาะไงผมแบบไม่มันไม่ต้องพูดไง
มึงต้องให้คุกเข่าอย่างเดียวอ่ะถึงจะปล้นได้อ่ะถ้ามันถ้ามันสวนมึงก็ต้องฆ่า ใส่หน้ากากก่อน มีตังค์ปะมีตังค์ปะ
ไม่มีต้องไปกด
ก็รับแล้วกัน ไม่ต้องคิดเยอะฮะแจ้งก็โดนใบแค่นั้นเอง ไม่เกี่ยวกับมั่ว story นะเว้ยเพราะว่ากูมันจะเป็นโจรไปปล้นไง ปล้นไม่จำเป็นต้องคนติมี story กันอยู่ห้ามฆ่าเรื่องอะไรบ้าปะไม่เกี่ยว เป็นโจรมันทำได้หมดอะไม่ว่ามันจะมี story ตีกันหรือว่าอะไรกันนะ ไม่รู้ไม่รู้อะไรอย่าพูด เยอะ ถ้าไม่รู้กฎในประเทศอย่าแบบ ทำท่าแบบกูสองร้อย ไอ คิว กูรู้ดีกว่าคนอื่น มีตังค์ปะ เนี่ยกดตังค์ไหนวะ
ต้องไปไปข้างหน้าเลี้ยวขวา ข้างหลังก็ได้นะ เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าตรงไปตรงไปขวาขวาขวาตรงไปเลยครับตรงไปเลย ขวาขวาจอดขวาเนี่ย ตู้อยู่ข้างใน
มาเลยกดมาเลย
ดูเขาจะแจ้งใบผมปะ
ไม่แจ้งหรอก ถ้าแจ้ง
ถ้าไม่คืนอ่ะอาจจะแจ้ง
ใช่ถ้าเมื่อคืนอ่ะแจ้งแน่
เอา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 ก่อนเอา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 ก่อน ยิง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 
คุกเข่า เร็ว
ครับแป๊บหนึ่งครับลุกกัน
โอ้ยกดผิดครับ
เยอะจัดไอสัตว์เจ้าจริงเหรอ
คุกเข่าดิเร็ว
ขึ้นรถไอ้โง่ ขึ้นรถเหรอสัตว์ ยี่ของโคตรเยอะอะ เอ้ย เอ้ย ได้เลยไอ้เหี้ยวอลบทตัวได้ไอ้สัตว์ เหี้ยนั้นแม่งของโคตรเยอะไอ้สัตว์ เหี้ยเอ้ย เหี้ยถีบมันอีก วัยรุ่นไม่
โอ้ยเหี้ยเลยมึงขยะ ออกคืนนะไอ้โง่ มึงน่ะมันโง่ เลขอะไรเลขอะไร เลขอะไรหนึ่งหนึ่งห้าห้าครับ
เดี๋ยวเอารถไปปล้นด้วยไอ้เหี้ย วิเกต ไม่เกตเยอะมากเอาเปล่า
เอาใส่รถเร็วเอาหมดตัวเลย
เอาหลบไปด้วยเลยกัน
เอาเลยเร็วไปเก็บที่ตู้ ไปเร็ว let's go
สู้นักไอ้สัตว์
นี่ดากูไอ้เหี้ย
สู้นักนะไอ้เหี้ย
เออ มันจะสไลด์แทงผมด้วยก่อนผมตายเมื่อกี้
มึงเอาจริงเหรอเยอะเลยนะ
เอาไปทิ้งน้ำก็ได้
เอาสักห้าสิบใบพอแล้ว
โอเซ
แป๊บนึง เก็บโทรศัพท์แป๊บ
ขอโทรศัพท์ให้ผมหน่อยหนึ่งหนึ่งห้าห้า
อ๋อของมันหมดของมึงหมดเลยเหรอเนี่ยในตัวมันเนี่ย
ขอบคุณครับ
มีพวกอวกาศด้วย
ปล้นได้ไหมอ่ะ
ได้หมดเลย
เอามาให้หมดเลย
มีแต่ขยะ เอามันไปทิ้งน้ำหน่อย ที่อ่อนซ้อมจัดไอสัตว์ <coughs> มันบัฟมึงว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
มันบัฟมันบัฟมึงว่าอะไรอ่ะ
บอกว่า ทำเหี้ยอะไรมึงขยะ แม่งอีโมผมไปแม่งหมุนตัวแล้วอีโมพอดี
เอารถไป ตัวรถไปด้วยแจ็ค ไปไปไปมาเร็ว
สวย
ไม่มึงเอารถกูมาด้วยดิเฮียมึงเอารถกูมาด้วยตามมา
เก็บไปเก็บรถรถไปเก็บนะ
ไปไปตามมาตามมาตามมาต้องใช้รถเทของมา เหี้ยรถมันโคตรแรงอ่ะ ไปช่วยงัดดิ
มีคนเดินเข้ามาถามอ่ะ มีคนเดินเข้ามาถามว่าเอ้ยเขาทำอะไรกันวะ ยังคนมึน
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้คนตะกี้เนี่ยที่กูล้วงไปของแม่งโคตรเยอะไอ้แจ็ค ของเยอะมาก
คนนี้ไม่ไอคนคนไหนอะคนที่โดนแทงหรือว่าคนไม่โดน
ไม่คนที่คุกเข่าอ่ะของเยอะชิบหายเลย
อ๋อ อืม
ใจเย็นดิสัตว์ ไอ้เหี้ยกูงัดไม่พบรถกูรอสามสิบวิ กูว่ารวยเชื่อกู มึงทำไม่ได้ดิ ไอ้สัตว์
ถ้าเรารู้ไม่งัด
ไม่รอสามสิบวิได้ไงไอ้สัตว์ เอ้ยมึงปล้นมึงใช้แบบนี้ก็ได้นะแจ็ค นี่ไงมึงซื้อหน้ากากเบืองตังไอ้เหี้ย
ใช่ กักฟรีก็ได้เนี่ยผมอะ
เออนี่ไง งานได้ได้ดิงานได้ได้ดิฝึกไว้เนี่ยฝึกไว้ก็ได้
หกวิครับหกวิหกวิ
โอ้โหไอ้เฮ้เร็วเกินไม่รู้ว่าตัวเหี้ยอะไรสัตว์
อืม อะไรผมกดตรงหลอดนะ
กูยังจำไอ้เหี้ยนั้นได้เลยเหล็กกูไปสองร้อยสัตว์เจอตัวก่อนนะไอ้เหี้ย
<laughs> มันเปลี่ยนตัวหนีแล้ว
ท่องไว้ไอ้เหี้ยสมยังทำได้อ่ะ
ไม่ลุงคือเราเล่นจอจอเฮิร์ตสูงหรือเปล่า ผมเคยเป็นนะ ผมเคยเป็นนะเวลาแบบ
งั้นมึงก็ลองมึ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 งลองปรับต่ำเด มึงจะไปไหน
ไม่ต้อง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 
มึงปล้นให้ได้ก่อน
ต้องเป็นจอหกสิบเฮิร์ตซ์
ไอ้เหี้ยของไอ้เหี้ยนี่เยอะ
แต่ลองลองปรับตามกัน อ่ะผมปรับตามละ
แต่อาจจะมีส่วนนะ
หลอดยังเร็ว
คิดไม่ทันเลยไอ้เหี้ย และและและเฮิร์ตเกี่ยวปะ
ผมปรับยี่สิบสี่เฮิร์ตซ์แล้วโอ้โหยังแหลกอ่ะยี่สิบสี่เฮิร์ตซ์ยังแหลกอ่ะ
ไอ้สมมึงงัดได้ไงวะ
อะไรนะครับพี่
มึงงัดได้ไงอ่ะ มึงงัดได้ไงอ่ะ
ต้อง reflex เร็วๆหน่อยอ่ะพี่พี่ต้อง reflex เร็วหน่อยครับ
มึงมาจุดกูดิ เดี๋ยวส่งส่งจีให้ ไอ้สัตว์ reflex เร็วไอ้เหี้ยคนอย่างมึงเนี่ยมี reflex ด้วยเหรอไอ้สัตว์
ไม่รู้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวว่าเกี่ยวหลอดอย่าง
ปรับกี่เฮิร์ตอะ ว่ามึงได้แล้วมึงเนี่ย น่าจะได้แล้วมึงเนี่ย เฮ้ย
นี่ไงไอ้เหี้ยเกี่ยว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 
เยอะไว้ดูดิ
ไม่มีอะไรเลย
ได้เหรอ
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวหลอดช้าจริงหลอดช้าจริงหลอดช้าจริง
มึงปรับได้หกสิบเฮิร์ตเหรอ
ยี่สิบสี่เฮิร์ต
มันปรับได้ด้วยเหรอมึงปรับที่ไหนอะ
ปรับที่นี่ครับอันเนี้ยเฮิร์ตข้างล่างอะ
ทำไมรถกูไม่ไปอะ
เดี๋ยวผมอยากขึ้นรถไม่ได้เลยปะเฮิร์ตผมอยากต่ำอ่ะดูดิ รถผม
ไอ้เหี้ยคนขายยาแม่งมันเลยไอ้สัตว์ นักสู้พยอดนัก
แม่งสู้ด้วย
ไอ้กูกระสุนกูหมดแล้วกูต้องไปเติมบ้าน กระสุนมีปะต้องใช้เหี้ยไม่มีกระสุนทำอะไรไม่ได้โอ้ยยิง
อะไรครับ
ไปเอากระสุน
ไปไปที่บ้านลุงที่บ้านมี เกี่ยวเกี่ยวจริงหลอดอย่างช้า
ใครเอ่ยเยอะๆวะ แอล เค เหรอ
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่ข้างบนอ่ะมึงลองเลื่อนมาดูข้างบนดิเอ๋ยยังเยอะเลย
อันไอมันพวกนครบาลด้วยเนี่ยครับ
นครบาลตีกับใครอ่ะ
โคอิ
เอ้าเหรอ โอ้โหเหี้ยสามแก๊งตำรวจกูกี่คนวะเนี่ยยี่สิบเจ็ดคนหมอยี่สิบเจ็ด เหี้ยอย่างเยอะคนกี่คนวะเนี่ย
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ